เซฟฟานี่ ประกาศข่าวดีเตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวหลัง รอม แฟนหนุ่มชาวต่างขอแต่งงาน ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีมากมาย สาวๆวงการบันเทิงไทยเตรียมสละโสดอีกคนแล้วค่ะ สำหรับนักแสดงสาวชาวไทยเชื้อสายออสเตรียอย่าง เซฟ เซฟฟานี่ อาวนิก ซึ่งในตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ เพราะรอม แฟนหนุ่มชาวต่างชาติเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไป เมื่อวันพุธที่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุดวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซฟฟานี่ก็ได้โพสต์ขอความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศแต่งงานหลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มมานานหลายปี โดยเธอได้โพสต์ภาพคู่กับรอม พร้อมระบุข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า เริ่มต้นบทใหม่กับคุณเซฟฟานี่คิดว่าน่าจะเรียกรอม ว่าคู่หมั้นของฉันได้แล้วนะ A new chapter with you I guess I can call you my fiance now at Romolo Bravo Co วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองสาม หลังจากประกาศแต่งงานพร้อมกับว่าที่คู่หมั้น ต่างมีผู้เข้ามาแสดงความยินดีกับการข่าวดีในครั้งนี้กับเซฟฟานี่มากมาย ทั้งแฟนคลับ รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงอาทิ มิกทองระยา ซอนย่าสิงหะ แอริน ยุคตทัศน์ ไออธิชนัน นาวทิสานาถเป็นต้น ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เราจะมีว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนใหม่ ซึ่งทั้งเซฟฟานี่และรอมต่างก็คบกันมานาน จนได้ฤกษ์งามยามดีที่จะสละโสดกันแล้ว ทีมงานไทเกอร์ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวแสนสวยด้วยนะคะ